ค่ะนิมนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะมนค่ะกำลังกินขาห่านตีนห่าน
วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันจันทร์
นี่วันจันทร์
เกิดอยากกิน
เกิดอยากกินใช่ไม่ใช่เป็นวันเกิดอยากกิน
วันเกิด สวัสดีค่ะกรเป็นไงบ้างจ๊ะ
เพราะวันเกิดยังไม่ถึง
วันนี้พี่พาน้องมาเลี้ยงค่ะ
โอ้ดีจังเล
น้องผอมอยู่พามาขุนหน่อย
ย โอ้โห
อดอยาก
พี่ล่ะคะ ค่ะ
ไม่ได้ไปไหน
พี่
เลยเราได้กินทุกวัน
สวัสดีค่ะ จาค่ะ
พี่จาไม่ได้พี่ใหญ่มีคนไม่พี่ใหญ่
สวัสดีค่ะ
จะได้เอา
วันนี้ดีใจค่ะ ได้มาทานข้าวกัน ที่ เรือนเพชรสุกี้
ราชพฤกษ์ค่ะ
ราชพฤกษ์ค่ะ อร่อยค่ะ เยี่ยม รอบเมื่อกี้นี่หมดไปแล้วนะคะ
ต่อด้วย
ตอนนี้
ตีนเป็ดสลาย แล้วก็ หอยนางรม
อาราคาอาราคาหมดไปแล้วค่ะ
ตอนนี้
จะต่อด้วยสุกี้ค่ะ
สุกี้ค่ะ กำลังเลือกอยู่ค่ะ ว่าจะเอาอะไร รอดูนะคะ กำลังอร่อยเลยค่ะ
สุกี้ค่ะ
ต่อด้วยสุกี้
แจมทักปลาแจมปลาหาย
อาราคาจบไปแล้วตอนนี้ตามด้วยสุกี้ค่ะ
ถูกกิน
เดี๋ยวปีหน้าใหม่